ก็ได้มีการคุยกันเมื่อตอนประมาณช่วงธันวาพี่ชูวิทย์เขาก็โทรมาหาเขาก็บอกว่าเออเนี่ยพี่รู้ความจริงแล้ว
ครับ อืม
นะที่ไปกล่าวหาตั้มว่าเกี่ยวข้องกับเว็บพนัน
อ่า อ่า
เป็นทนายสีเทาอ่ะนะเขาไปตรวจสอบแล้วจาก ดี เอส ไอ จากตำรวจอะไรพวกเนี้ยไม่มีมูลเลยเขาก็เลยโทรมาขอโทษแล้วเขาบอกที่เขาได้ข้อมูลผิดพลาดเนี่ยมันก็เกิดจากไอ้พวกเพจที่มันไม่ชอบพี่เนี่ย
อืม อ่
อ่า
นะมาให้ข้อมูลเท็จแล้วก็หลอกใช้พี่เขาพี่ชูวิทย์อ่ะเป็นเครื่องมือ
า
อ่า
ในการทำลายนะครับแต่วันนี้พี่ชูวิทย์เขารู้แล้วไม่มีความจริงเขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเราต่างคนต่างจบได้ไหม
ดู
อ่า
เออ
เอาเขาก็แมนนะ
แต่ก็ดีนะ
เออใช่
เออเขาก็แมนนะสรุปเขาก็
ดีนะ
อาร์ตเขาเขาแมนมากเลยเขาบอกเออเนี่ยพี่พี่เป็นพี่ผม
แมนนะ อ่า
นะยังโทรมาหาน้องแล้วก็โทรมาบอกว่าตัวเองผิดพลาดยังไงพี่นี่โคตรแมนเลยเอางี้แล้วกันผมจบให้พี่ทุกคดี
อ่าฮะ เออ
อ่า
ต่างคนต่างถอนกันแล้วกัน
อืม
โอ้โหเอา
อ่าอ่าโอ้ดีอ่ะ
แล้วตอนนี้ตอนนี้แกอยู่ลอนดอนป่ะอยู่อังกฤษป่ะ
อ่าอยู่ต่างประเทศครับ
เออ
ใช่ไหมน้ำเสียงเป็นไงบ้างอ่ะ
จริงๆแล้วผมคุยกับเขาอะคุยกันค่อนข้างยาวเลยแต่ว่าเขาเขาขอให้ปิดไว้หน่อยว่า
อ่า อืม อ๋อ
อยู่ไหน
ว่าเขาอยู่ที่ไหนเพราะเขาต้องการความสงบ
อ๋อ
อ
โอเค
ครั่บ
า
เห็นว่าโทรมาโทรมา
อ่ะอย่างอย่างอย่างตอนตอนที่ทนายตั้มโดนเรื่องเป็นเจ้าของเว็บพนัน
อ่า
มีมีเอฟเฟกต์อะไรไหมผมเคยโดนมาแล้วไง
โอ้โห พูดเหมือนแค้นอะไร
มีมีเอฟเฟกต์อะไรไหมที่มันเข้ามาในชีวิตแบบ
พี่เพชรจ้า พี่เพชรจ้าเคยโดนกี่เปอร์เซ็นต์อะนะผมโดนมากกว่านั้นร้อยเท่า
เออ
เพราะว่าคนที่ไป
เออ
เอ่อร้องพี่เนี่ยนะ
อ่า
ไม่ค่อยมีคนเชื่อถือแล้ว
ครับ
นะแต่คนที่ผมนะตอนนั้นน่ะพี่ชูวิทย์เขาอยู่ในช่วงที่พีคที่สุด
ใช่พูดอะไรคนก็เชื่อ
พูดอะไรคนเชื่อหมด
อ่า
น้ำเชี่ยวเลยนะตอนนะ
ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้
อืม
อ่า
นะครับมาบอกว่าทนายตั้มทำเว็บทุกคนมองหมดเลยว่า
สีเทา
ทนายตั้มเป็นทนายสีเทา
อ่า
ไปเนี่ยคนก็คิดว่าเฮ้ยรวยมาได้ยังไงอะทั้งที่
อ่า
กูทำงานหนักเนี่ยมีใครเคยเห็นมั่ง
อืม
อ่า
เออเราก็ไม่ต้องไปไลฟ์สดบอกทุกอย่างว่าเราทำงานหนักไงจริงป่ะพี่พศ
มา
เออพออย่างนี้เสร็จเราก็เหมือนกับโดนป้ายไปแล้วว่าเราทำเว็บพนันโหกว่าจะหลุดรอดมาได้
ครับ
ไม่มันเป็นเพราะว่าภาพของทนายทนายตั้มแบบใช้ของแบรนด์
ใช้ใช้ชีวิต luxury
ใช่ไป
เออ
luxury
เกาหลีไปใช้ของแพงอย่างนั้นหรือเปล่าคนก็เลยมองว่าเป็นเจ้าของเว็บพนันหรือเปล่า
คือ อย่างว่านะพี่พศวันหนึ่งเนี่ยเราเรารายได้เท่านี้เราก็ใช้ของประมาณนี้แต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยผมเปิดบริษัทรายได้ผมก็เข้ามาเยอะผมก็ใช้ไอ้มันเหมาะกับครอบครัวเนี่ยแหละ
อืม อืม
อ่า
ผมก็ต้องการที่จะใช้ของดีอยู่แล้วไม่มีใครอยากใช้ของไม่ดีหรอกแต่เรามีเงินพอที่จะใช้ได้แต่ว่าไม่ใช่เงินที่ผิดกฎหมายแน่นอน
อืม
อ่า
อืม
แต่วันนี้ก็ดีแล้วเคลียร์เพราะว่าพี่ชูวิทย์ออกมาพูดเลยว่าโอเคมันไม่ใช่แบบนั้น
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง